ผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปี 2565 นางสุภาพร ทุยบึงฉิม นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ ผู้ช่วยผู้อำนวยการ นางกนกพร พินิจลึก นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ ผู้ช่วยผู้อำนวยการ นางทัศนีงามเชื้อ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการพิเศษ ผู้ช่วยผู้อำนวยการ นายเสรีสิงห์ทอง นักเทคนิคการแพทย์ชำนาญการ กลุ่มห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ด้านควบคุมโรค นายชารีวงศ์ภักดี นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ งานการเจ้าหน้าที่ นายพรชัย ศรีมาดี เจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงาน นิคมเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด นางสาวอนงลักษณ์ โลประดิษฐ์ พนักงานการเงินและบัญชี ส4 งานการเงินและบัญชี นางมัณฑนา แก้ววังวร พนักงานธุรการส4 งานเลขานุการ นายอุทัย บุตรวงศ์ พนักงานขับรถยนต์ งานยานพาหนะ นายนิสันอดทน พนักงานขับรถยนต์ งานยานพาหนะ นายสัญชาติ ซาหนองอ้อ พนักงานปฏิบัติการควบคุมพาหะนำโรค ส2 โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคำบง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น จากวันแห่งการเริ่มต้น สู่วันเกษียณอายุราชการ คืนวันที่ผ่านพ้น คือประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ภาพการทำงานอย่างมีความสุข ของบุคคลที่ทำงานด้วยรอยยิ้ม และความตั้งใจ ไม่ว่างานนั้นจะหนักหรือจะเบา บุคคลเหล่านี้ต่างทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แต่กลับใช้ความอดทน ความขยันและความรู้ความสามารถ ทำงานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จลุล่วง ซึ่งการเสียสละทั้งแรงกายและแรงใจ กับการทำงานจนครบเกษียณอายุราชการ นับเป็นเกียรติประวัติของแต่ละบุคคลที่ได้มีโอกาสรับใช้ราชการของแผ่นดิน และข้าราชการในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในเรื่องความภูมิใจเนี่ยนะคะตั้งแต่เริ่มต้นเราเรียนจบมาเนาะเราเป็น มาบรรจุ ที่กรมควบคุมโรคติดต่อในสมัยนั้นนะคะ ทุนของกองวัณโรค ในสมัยนั้นเนี่ยเราก็มาในตำแหน่งที่เล็กๆนะ มาจนถึงวันนี้เนี่ยภูมิใจสุดๆค่ะที่เราได้เติบโตในเส้นทางสายอาชีพรับราชการ ทำให้เรามีอยู่มีกินมีครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะ ก็ด้วยที่เรารับราชการนี่แหละค่ะแม้เงินเดือนจะไม่มากแต่เราค่อยๆอยู่ค่อยๆทำไปนะคะแล้วเราก็ภูมิใจที่เราอยู่ในเส้นทางที่ โดยยึดหลักของ ความซื่อสัตย์สุจริตความมานะบากบั่นในงานที่เราทำนะคะทำให้เราก็ ภูมิใจในตัวเองนะคะที่เรารับใช้ประเทศชาติในการทำงานที่ เขามอบหมายในบทบาทของเรานะคะจากซีเล็กๆจนถึงเติบโตมาจนถึง ระดับชำนาญการพิเศษเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วในชีวิตของเรานะคะก็ภูมิใจสุดๆนะคะ
ในการที่ตัวเองรับราชการมานานนะคะตั้งแต่ปี 2525 จนถึง 2565 ก็เป็นเวลา 40 ปีนะคะ รู้สึกว่าใจหายนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการ โดยเฉพาะท่านผู้อำนวยการสมานภูตระกูลนะคะ เป็นผู้อำนวยการที่ดีแล้วก็มีความยุติธรรม คือท่านจะพูดอยู่เสมอนะคะว่าเราต้องมี2อย่างก็คือไม่ขี้โกงแล้วก็ไม่ขี้เกียจนะคะ
ในชีวิตรับราชการมา 36 ปีเนี่ยมันก็ คิดว่าวันหนึ่งก็คงจะ พ้นจากราชการไป ซึ่งก็ ในบางครั้งก็รู้สึกว่าอยากจะเกษียณ ในบางครั้งก็ ยังเป็นกังวลอยู่ว่าถ้าเกษียณไปแล้วเนี่ย เราต้องไปปรับตัวอีกทีหนึ่งในลึกๆก็ภูมิใจอยู่ครับที่ทำงานจนเกษียณอายุราชการ อยากจะฝากว่าในการทำงานเนี่ยมันไม่ยากจนเกินไป และมันก็ไม่ง่ายจนเกินไป ขอเพียงแต่เราให้มีความรับผิดชอบต่อการทำงาน แล้วก็ให้ความร่วมมือกับเพื่อนร่วมงาน ไม่บ่ายเบี่ยงหรือไม่โยนงานนะครับ ก็ทำงานของเราให้มันดีที่สุดนะครับ
รู้สึกมีความภาคภูมิใจที่ได้มาปฏิบัติงานอยู่ที่สคร.7ค่ะ เพื่อนร่วมงานก็เปรียบเสมือนว่าเป็นพี่เป็นน้องรักใคร่กันดี
ภูมิใจนะครับที่ได้ปฏิบัติงานอยู่ที่นี่นะครับ เพราะว่าสคร.7 ขอนแก่นเนี่ยเป็น องค์กรหนึ่งที่ได้รับการยอมรับจากหลายองค์กรไม่ว่าจะเป็นในระดับจังหวัดอำเภอตำบล และก็ดีใจที่เราได้นำองค์ความรู้ไปสู่ชุมชนเพื่อจะได้ ให้ชุมชนนั้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นครับผม
ได้ทำงานเป็นเวลา 26 ปีเต็ม ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถที่จะสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่มาจนถึงวันนี้มองย้อนหลังก็รู้สึกใจหายจะเก็บความรักและความผูกพันต่อองค์กรสคร.7 ไว้ในใจตลอดไป
ที่นี่ก็ให้ความอบอุ่นกับเราเนาะทำงานมาด้วยกันก็มีแต่พี่ๆน้องๆให้ความเคารพซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วก็ ทุกคนก็น่ารัก <laughs>
รู้สึกเร็วมาก 37 ปีกว่าที่ได้ตั้งแต่ 28 กันยา 28 เนาะที่มีคำสั่งให้บรรจุราชการนะมาเหยียบขอนแก่น 8 ตุลา 28 นะครับจนถึงปัจจุบันไม่ได้ย้ายไปไหนเลยนะครับรักหน่วยงานมาก <laughs> มีความรู้สึกเร็วมากนะเร็วมากแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยยังคิดว่ายังมีกำลังในการทำงานต่อได้นะ <laughs> แต่ก็ไม่ได้รู้สึกใจหายรู้สึกเสียดายเลยนะครับแต่ยังรู้สึกว่าเรายังทำอะไรได้อีกมากนะมีกำลังใจมีพลังใจในการที่ จะดูแลงานที่ได้รับผิดชอบได้อีกพอสมควรนะครับ ก็ จะมีสองงานที่อยากจะให้มีการพัฒนามากขึ้นคือเรื่องงานตรวจทางโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมซึ่งปัจจุบันนี้เครื่องมือเครื่องไม้เรา มีนับ 20 ล้านแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็จะกำลังจะได้มาอีกประมาณเกือบ 10 ล้านซึ่งจะทำให้หน่วยงานเราเป็นหน่วยงานที่ก็เรียกว่ามีความพร้อมในเรื่องเครื่องมือในด้านโรคจากการประกอบอาชีพหรือ NOC ของเราเนี่ยนะครับ มากที่สุดในภาคอีสานนะซึ่งทางกรมก็ตั้งให้เราเป็น เขาเรียกอะไรนะเป็น Excellent Lab เอาทางด้านนี้เนาะอีกงานหนึ่งที่อยากจะฝากไว้คืองานทางห้องปฏิบัติการเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขปัญหาโรคพยาธิไม้ตับและ มะเร็งท่อน้ำดีอยากให้กลุ่มงานเรามีบทบาท สนับสนุนงานนี้มากขึ้นโดยเฉพาะเรามีนักเทคนิคการแพทย์เยอะมากเลยนะครับที่น่าจะมีบทบาทในการตรวจได้อย่างถูกต้องมากกว่าน่าเชื่อถือมากกว่า นะครับในวิชาชีพอื่นเพราะเรารับผิดชอบโดยตรงนะครับท้ายสุดนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพร ทุกคน ที่ได้ดูคลิปนี้ให้รับการอวยพรจากพระเจ้ามีชีวิตที่ เต็มไปด้วยความสุขสันต์และเต็มด้วยกำลังและเต็มด้วย ความหวังใจที่เราจะอยู่ให้มีความสุขใน ชีวิตราชการและอยู่ในโลกนี้ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ประสบการณ์คุณงามความดีของท่านที่ได้สร้างไว้ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่คนรุ่นหลังจะได้เรียนรู้ และสามารถปฏิบัติตนให้เจริญรอยตามในแบบอย่างที่ดี ในด้านการทำงานและความศรัทธาในอาชีพอย่างแท้จริง สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 7 จังหวัดขอนแก่น ขอแสดงมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการประจำปี 2565 คุณงามความดีที่ท่านได้สร้างไว้ จะอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไป